อันนี้เจอครั้งแรกสวัสดีครับขอเบี้ยวเลยหมอใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ
ซ้อม
ค่ะ
เออ
โอ้ โอ้ โอ้
ดมด้วย
เสื้อตัวนี้ประมูลนะคะ
ผมโชว์แค่นี้
ซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
พี่
แล้วผมขอลองนับซิกแพคได้ไหมครับ
ได้ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว9มาจากไหนครับ
ครับ ขอนับเลยครับ
ขอเชิญโค้ชมิกกี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ก่อนได้ไหมครับโอ้ใส่เกงแขน เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงชีวิตเลยตอนกลับไปเกาหลี ผมหมอคิดว่าน่าจะเป็นงั้นรู้แล้ว
ซีเรียล
ผิด
จำไปใช้กันนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะพี่นัทมีอีกหนึ่งทิปนะคะที่คุณหมอเนี่ยฝากมาบอก
กลางวันและมื้อเย็น เนื้อหมู เนื้อปลา ไก่นะครับ หรือไข่ขาวก็ได้ และนั่นก็คือเสียงที่สดเข้ามา และเย็นแล้วครับ
ครับ
ไปหรือว่าที่โซมไปแทนนะครับ ซึ่ง
เขาเรียกว่า schedule เพียบเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเมนูที่ไม่ยากเกินไป เอาเป็นเมนูนี้ดีกว่า อกไก่ย่างหน้าชีสครับ หนักครับหนัก อุ้ยแค่นี้มันเบาไป
ต้องฟิตเนส3 วัน แต่คนไทย
ยัง
โอเคครับโค้ชพิกกี้กับพี่นัททิว
น้องเรียกน้องก็ได้ครับ
เรียกน้อง
เรียกพี่เรียกพี่เรียกพี่
ผ่านค่ะ
อย่างนัททิวเนี่ยทำกิจกรรมหลายอย่างแล้วจะต้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องอาหารการกินเพราะว่ามันสำคัญมากจริงเราอยู่นู่นก็ไม่มีคนบอกเลยว่านัททิวควรทานอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อรูปร่างนะครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์จริงๆเลยก็ขอบคุณมาก